สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่ EP 3 ของรายการเรานะคะ รักนะน้องชายพี่ชายชวนฟิต
พี่ชายชวนฟิต
by Coach Cherry ของเรานะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ หลายๆคนเพิ่งเปิดมาดูพวกเรานะคะ อาจจะยังไม่รู้จักพวกเราค่ะ แนะนำตัวเองกันสักนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะโค้ชเชอรี่นะคะ Celebrity Trainer ค่ะ
โค้ชพลครับผม
โค้ชตี้ครับ นักกีฬาเพาะกายทีมชาติไทย
แล้วก็พร้อมแล้วนะคะ ผ่านกันไป 2 EP แล้วนะคะ รอบที่แล้วมีใครปวดตัวบ้างยกมือค่ะ
ทุกคนต้องท้องเจ็บต้องเจ็บปวดรวดร้าวนะ เพราะว่าโหเจอระดับนักกีฬาเพาะกายทีมชาติแล้วมีโค้ช2คนประกบอีก
อืม
กล้ามไม่มาไม่รู้จะว่าไงแล้วค่ะ
ใช่แล้ว เราจะค้นหาที่หนึ่งนะคะ ของคนที่จะชนะในรายการนี้นะคะ แน่นอนค่ะ สปอนเซอร์ใจดีของเราก็มีหลายเจ้าเลยใช่ไหมคะโค้ชเชอรี่
หลายเจ้าเลยค่ะ หลักๆเลยนะคะยูซาน่าค่ะ ซึ่งสำคัญมากนะคะ เป็นสปอนเซอร์ที่ให้สนับสนุนอาหารเสริมแก่น้องๆเวย์โปรตีนนะคะ สิ่งที่จะช่วยให้กล้ามน้องๆขึ้นได้นี่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือเวย์โปรตีนนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ขอบคุณยูซาน่านะคะสำหรับ My Smart Shake นะคะจากยูซาน่าในไลน์นี้นะคะ แล้วก็อื่นๆด้วยสำหรับผู้ชนะนะคะ ตลอด 1 ปีนะคะ รวมไปถึงค่ะ เราก็มี
Under Armour ค่ะ
สปอนเซอร์ใจดีของเรานอกจาก 3 แบรนด์นี้เราก็ยังมีแบรนด์อื่นอีกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์กีฬานะคะสแตปมือของ Instinct นะคะ รวมไปถึงสถานที่กว้างขวางที่ให้พวกเรามาถ่ายทำค่ะ ที่ Six Pack Gorilla Gym วันนี้ EP 3 แล้ว
ค่ะ
มันจะต้องแบบเล่นยังไงคะ
EP 3เนี่ยอย่างที่บอกว่าการฝึกของเราจะไม่ได้เน้นที่แบบบิวแค่กล้ามเนื้ออย่างเดียว เราจะทำให้ปอดหัวใจน้องๆแข็งแรงคือคำว่าฟิตเนี่ยไม่ได้มีแค่กล้ามเนื้ออย่างเดียว เพราะฉะนั้นทุกคนต้องฟิตคือฟิตจริงๆ เพราะฉะนั้นการฝึกแต่ละอาทิตย์จะหลากหลายไปนะคะ เพื่อให้น้องๆสามารถนำไปปรับใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน เวลาที่อยู่กับตัวเอง ฉันจะต้องฟิตยังไง ฉันอยู่บ้าน ฉันไม่มีอุปกรณ์ไม่ได้ไปยิมต้องเล่นยังไง เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยโค้ชทั้ง3คนเป็นโค้ชพลโค้ชตี้แล้วก็โค้ชเชอรี่เองนะคะ จะช่วย support น้องๆในเรื่องของโปรแกรมการ train ให้ตลอดเวลาค่ะ
เอาละค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ น้องๆ พร้อมไหม พร้อมครับ พร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่ะ
ไป